สวยสวยสวยปะสวยสวยเอ้ยแรงมีปิดหลังปิดหลังปิดหลังรอประวัติเย้ครับตาคอพิ้วใช้ใช้ได้แล้วดิเอ๋ไม่คิดตัวเองว่าได้ เรมายองอยู่ป้างเรมางอยู่าผมงัดป่าด้วยะเลยมัเยเลยไปเลยไปเลยป่ลยมปเลปเลยไปเยปเลยเลยไปเลยลยไเที่เลยไปลยไปเนเปนยเลเลยไปเลยเเลเเเลเลยไปเลย ดีด้เ่อเหรอเอาตีกันขางหน้าแล้วก็แบบกิวต่อลยขนาดนั้นเลยเหรอได้หมดอ่ะเจ็บได้หมดอ่ะเ็บได้หมดอ่ะลงต้ลงยู่ทุกวผมไม่ได้ทำยูทูบแล้วดิไม่ค่อยมีเวลาทำเลยดิ เกอยรติน yeah, ี hey, uh ่คร mm ับเจอยู่กับยอดฝีมือยังไงแบบก็คิวชิวอะครับเนาะเนอะย่าพด้วยอะสุดจัดไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย